เสร็จหรือยัง
แต่ตัวไปไหนอะ
อ่ะ
เธอจัดการเลย นอนไปไหนอะ
อ้าวก็เดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กันไงแต่ยังไม่เสร็จกันเหรอ
เดี๋ยวมานั่งกินข้าวที่วัดกันใช่ไหม
เออใช่เพราะเราต้องไปทำไอ้นี่กัน อ่ะออกมาดูชุดเราก่อนเลยว่าสวยไหม
เห็นแล้วเนี่ยเดิน
เข้าไปสิก่อนจะเดิน
เข้าไปทำไมเรา
ไม่เข้าใช่ไหม ต้องฉี่สิ โอ้ย ตกใจเลยคิดว่าผี อะไรอ่ะใคร
ใส่ชุดประจำวงเหรอ
ไอ้ดำ เมื่อกี้พี่กลัวนะฉันก็เอ๊ะอีนี่
แรงมากชุดลำวง
เมื่อกี้ฉันกลัวนะรู้ไหมฉันก็เอ๊ะอีนี่มันคือใครอ่ะแล้วก็มายืนมาค่ะฉันก็เอ๊ะพี่นายมากับใครวะแต่ไม่รู้จักพี่นายแน่ฉันก็เลยดึงยีนายเข้ามายีนายไม่เข้า
คุณดีใส่ชุดนอนแล้วเหรอ